คนจิบหายวะ <laughs> หมู่แม่นกินนี่มาฟันที่เบิด
นี่นะท่านผู้ชมเนาะ
ผ่านพ้นในทันทีทันใด
ถ้าก็ได้ห้านลงมาเป็นทีหอยเราห้านใส่ขาวแล้วนะเฮามันจงห้องขนาด <laughs> นี่เนาะท่านผู้ชมหับห้องได้นะมะขอนี่บ่สม แบบพอดีกินแบบ ออกสมๆมันหวาน สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาเช่นเคยเนาะช่องแบงค์ channel มื้อนี้ เฮาก็สิมาหาลอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากกินบักส้มนะเนาะมื้อนี้เฮาก็สิได้มาขึ้นบักเคาะเลย แล้วยินข่าวว่าบักเคาะหลายว่าซั่นมุดก็หลายอีกมันสิได้เจอผาแล้วนี่ ผาแล้วสิได้ห่านเพิ่นโดดเนาะ แล้วจังนั้นสิขึ้นไปห่านบักเคาะก่อนจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ แบบป้ามันหลายดีนะ บักเคาะกกเก่ากกเดิมเนี่ยพี่น้อง กกที่เฮามาเอาไปตอนนั้นไปฝากเผิงอาก้อยกับผัวคำแสงวันหน้าเนาะ กับ ทีมงานอยู่ปากเซว่าซั่นซะ มื้อนี้เฮาก็ได้ลงมาบ้านเฮาก็สิได้มาแบบขึ้น มะขอมากินสมซะจักหน่อยเนาะ นี่เนาะต้นมะขอเนาะท่านใดที่บ่ฮู้จักเนาะโกมะขอเฮาโอ๊ยจุปะ นี่เนาะนี่ก็โอ้อายุซัวเซนคนหมู่ไหนนี่นะ แต่ เฮาเกิดมาเฮาก็เห็นโดดตั้งแต่ เกิดมาก็ได้กินโดดนะท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็จนสิได้กลับคืนสู่ท้องแม่แล้วเนาะก็ยังได้กินเด้ออยู่ นี่มันโดนแบบอยู่โดนดีๆนะ โอเคแล้วเฮาสิขึ้นไปได้เนาะ
คนจิบหายวะ <laughs> หมู่แม่นกินนี่มาฟันที่เบิด โอ้ยบริษัทที่มาเกาะ ยังงานหนึ่งอยู่หั่นเอามาเลย มันลงเบิดฮะ เก็บแต่จูดนนี่ก็ได้เป็นกระตานี่ ผู้ที่เศร้าห่มเขานำนะ มันคุ้มค่ากับการฟันอยู่บ่งาตัวฟันอยู่ฮะ คือบ่มีหอนหมากขึ้นมาฟัน
ลงได้วะนี่โดดได้วะ
พ่อบ่ พ่อบ่เอาไปขายได้ เอาโลดนะเอาได้เอาลงมาโลดบ่ได้ถามไหนเอาลงมาโลด เอาได้เบิดแฮงดี เอาลงเบิดบาทเดียวได้แฮงดีขึ้นมาเราเอาได้ คนขวางเนาะพู้น อ่านมะคอลงใส่เขา สิกินมะคอต่างเขาว่าซั่น
นี่นะครับผู้ชมเนาะ
คนในทันทีทันใด
ถ้าก็ได้ห้านลงมาเป็นทีหัวแล้วห้านใส่เขาแล้วนะเฮามันแบบจงห้องขนาด <laughs> ป่า บักเคาะบักเคาะ นี่เนาะทีมงานไว้สีเฮา <laughs> ไปไปไป นี่เฮาเก็บเอาก่อนนะผู้ชมข้าวนึง แบบเฮาก็ได้ห้านลงมาแบบ ห้านใส่เขาด้วยเนาะ มูลบ่นะเขาเนี่ย เก็บจังได๋ดีล่ะบัดนี้นะ นี่เนาะท่านผู้ชมหับห้องได้นะมะขอนี่บ่สม แบบพอดีกินแบบ ออกสมๆมันหวานเนาะบ่สมปานใดแบบบ่สมแห้งว่าซั่นซะ พอดีกิน นี่นะพาไปเบิ่งเนาะ นี่ มาขอแบบบ่กระทันหวานเด้อเนาะ ว่าแบบมันบ่ค่อยสิสมปานใดดอกแบบ พอดีกินโดดนะมันจะซะแบบกิน แซ่บ มาขออันนี้ หลายปีเติบได้เนาะกกมันนี่เนาะ เอาอิหยังอะซะมาเต้นเด้ออยู่ หมดวะ เอาก็สิได้ มาแกะใส่ถ้วยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ปลาห่อนแต่ห่อนว่าแน่ แกะใส่นั่นก็สิสดกินแล้วเนาะใส่บวงสดกินนะ โอ้ลมพัดแห้งครับ ห่อนได้ท่านผู้ชมไปห่อน มาทำการแกะใส่ถ้วยแล้วก็สิใส่บวงสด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 เนาะ <laughs> เนี่ยถ้วยสดเดี๋ยวพวกกัน นี่ท่านผู้ชม ออกได้เลยเนาะมื้อนี้ ลำบากขนาดเนาะ ตอนสิเข้าห้องน้ำซะเนาะวะ นั่นเนาะ ซีก่อนท่านผู้ชม งานเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บนี่ ท่านผู้ชม
นี่นะมันจับเดียวของตา
หมักลำไยลาวเนาะ บะเคาะบะเคาะ ความร้ายพุ่นนะ สองงา สองงาอิ่มเนาะ สองแสงมันซะโอ้ โหท่านผู้ชมไง เฮากับขึ้นฟันมามึงนึงนี่เนาะเนื่องจากว่ามุดมันร้ายนะสิไปปิดเอาแต่งามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะย่านในต้นกกแลนมันซะ ก็ได้ฟันเอาก่อน ฟันเอานี่ก็คือพุ่นเนี่ย3-4 ปีมันได้สิได้เป็นหมากเลยนะ โอ้โหท่านผู้ชมเห็นบ่ บาโถ เนาะเฮาก็เลย บีบบ่ได้ว่าแกะใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยเนาะโอ้เต็มถ้วยเลยท่านผู้ชมเอ้ย พุ่นนะ นี่เนาะตอนนี้เนาะก็ กำลังเก็บใส่กระซ้ำอยู่เนาะ นี่แหละเฮาสิกินเบิดกระซ้ำนี่เนาะเฮาสิกินซ้ำหนึ่งโดด signature มื้อนี้คือสิกินแบบซ้ำหนึ่งโดดว่าซั่นซะ โอ้ไอ้หนุ่มเมืองลาวเฮา <laughs> โอ้ยงี้บักเบ่งไปไสนี่น่ะ วันศีลบ่มื้อนี้ มื้อเนาะวันศีลเนาะโอ้อย่าลืมเด้ออย่าลืมโอ้เนี่ย บวงลงรูปลงไปเลยนะบวงนะ นี่นะผู้ชมนี่โอ้เต็มเลย เดี๋ยวได้แสบๆมาเลยมั้ย แก้วก็ได้เรื่องแล้วนะแบบ อืม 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 อ๋อสุดยอดสุดยอดนะผู้ชมสุดยอด แบบแจ่วเนาะในเรื่องนี้แจ่วน้ำแปลก อืม ว้าว สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว อืม โอ้สวงเลยไหมนะ โอ้ยเกือบเฮีย ทำส้มไปเลย อืม อ่อนซ้อนมือแดงดิ หัวสวงก็อีสัน คือแบบ ขอตัวน้ำทานผู้ชมเนาะแบบคือทางที่ดีว่าซั่นเนาะ กินได้บ่ข้อเนี่ยต้องแบบ ไปทำธุระแถวขางไห้ขางหน้าว่าซั่นซะประมาณ 3-4 ปีย่างกลับไปเบิ่งน่ะแม่นผลผลของเฮาโลด แต่ว่าอย่าสิไปขี่ใส่ดินเขาได้น่ะมาทำใหญ่ขึ้นมาจะสิได้ซื้อกินนำเขานะ ฮะ ของจะปลูกเองจะได้ซื้อกินนำเขาโอ้อย่าหาทำ ขี่ซัวเฮือนตัวเองโลดก็เป็นไปได้ <laughs> ใหญ่ขึ้นมาก็แม่นของเฮาโลดพี่น้องเอ้ย ขึ้นกินโลดกับเพื่อนเฮาเอง
อยู่ว่าเอื้อ
มันจะเป็นไก่เพื่อนหนอไก่
ใกล้เพื่อนแล้วก็ดินเฮาอีก
ไก่เพื่อนเข้ากระลาอยู่เลย
ใกล้เขาก็รักแล้วเว้ย มันขี่ใส่พิษบอลเนี่ยชีวิตเปลี่ยนโลด ได้ซื้อกินมันขี่ใส่พิษบอลเนาะ มันขี่ถือบอลนั่นว่ายได้ขายพร้อม นี่แหละเนาะ บนปลูกแบบง่ายๆแบบบ่ต้องทำบ่ต้องลงทุนอิหยังนะ พี่แต่ว่าขี่ไปนะครับ3 ปียังมาเบิ่งว่าเนี่ยแม่นของเฮาเบิดดอก แบบโอ้ <coughs> ไม่ได้กวด มาได้กินเบิดได้นี่นะ
ยังมีวันนั้นรู้ว่ามันใส่
เฮ้ยกินเหล้าวะ
จงมาเฮ็ดร้ายร้าย เฮ็ดว่า
ก็หวานนะ
ใส่เขาหัวเข้า
พริกป่นใส่จนเบิด บัดนั้นยังอยู่ซื่อๆอยู่เนาะ โอ้ย มันจะคือสภาพตอนแรกเนาะ ว่า
ไอ้เนาะ เพื่อหนาว
ไปขี่บ่นะไปขี่บ่ทำธุระ
มาแรกนี่หัวเฮือนเราได้มาแรก
เออเนาะ
คุดคุ้มแล้วก็ถมมาด้วย ปีหน้าปีไหนก็พอแล้วเป็นห่วงผูกอูผูกยัง เฮ็ดบอลกินทำกินนี่ก็ได้หาตังไปนั่ง เป็นห่วง
ไปหาพูดเอาเบียร์เสร็จปูกูบ่
เดี๋ยว นี่ตัวนึง ตัวไงโก้
อืม
นี่ ตัวนั่นน่ะนะใช่น่ะพอดีงาม
ก็บ่ขอวะ
เออ
เมงอ่ะอีนี่ละ
รู้ไปดู
หันอยู่หัวเหือนถ้าบ่พันถึงพวกใหญ่แห้งเลยละ
โอ้สุดยอดแล้วยุ่นบ่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย กินเรื่อยๆเนาะ
ตัวในตู้
เดี๋ยวแก้ใส่นี่ก็สิตกอยู่ประมาณ3โล
มันร้าย
3โลท่านผู้ชม แม่นบ่วะ ประมาณเต็มนี่เนาะเต็มถ้วยนี่
มันแหน่พอดี
แม่นค่ะ
บ่บาวนะ
ร้าน โอ้ จ้อง กิน โคตรตายหน่อยมาขอได้พอ
โอ้ บ่แล้วกันนะ
บ่มัน
ช่วง
โอ้
นอนโผล่
เออมันแหนนได้วะ
เนาะท่านผู้ชมเนาะ
มันลง
สำหรับคลิปนี้ก็
บ่จาน
จบสวัสดีเนาะมากินมาขอให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อยหลังมันไทยโกกมันให้เบิ่ง ย่านว่า ท่านที่บ่เคยเห็นก็ เบิ่งไว้เนาะคือการ ขึ้นมาเคาะเก็บมาเคาะเนี่ย นี่ก็คือกินส้มมาเคาะอีกคือเก่า
คือสิกินเบิดแต่ซะ
แบบไล่ใจขนาดนั้นแบบมื้อแรกนี่เนาะถือว่าสวมนี่สิได้แตกไปคนละข้างด้วย
ปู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 ต้องเนาะ
ถ่ายสุดนี่ก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ท่านใดที่เข้ามาก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สองเขาแน่นอนนี่มันก็ก้าวสิเข้าสู่ความสำเร็จแล้วเนาะยังอีกน้อยหนึงนะท่านผู้ชม ซอยกันนะ ถ้าสุดนี่ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีท่านผู้ชมพบกันคลิปหน้า